มีหลายคนถามเข้ามาว่าทำไมเป็นไทรอยด์โรคเดียว แต่อาการเยอะจังเลย ไปฟังคำตอบในคลิปนี้กันครับ เพราะต่อมไทรอยด์เป็นต่อมที่ควบคุมเกือบทุกระบบในร่างกาย เมื่อระดับฮอร์โมนผิดปกติ จึงเริ่มเกิดอาการต่างๆ มากขึ้นตามระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลง และความไวของร่างกายแต่ละคนด้วยครับ อย่างแรกจะไปกระทบกับระบบเผาผลาญ ถ้าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ จะทำให้ใจสั่น น้ำหนักลด เหงื่อออกเยอะ ท้องเสีย และอ่อนเพลียครับ แต่ถ้าเป็นไทรอยด์ต่ำจะน้ำหนักขึ้น ท้องผูก ผิวแห้ง เหนื่อยง่าย ผมร่วงครับ สอง มีผลต่อระบบประสาทและสมอง ฮอร์โมนไทรอยด์มีผลต่อสมอง ทำให้เกิดอาการวิตกกังวล นอนไม่หลับในไทรอยด์เป็นพิษ หรือซึม เฉื่อยชา จำอะไรไม่ค่อยได้ ในคนที่เป็นไทรอยด์ต่ำครับ
What?
สาม ระบบหัวใจและหลอดเลือด ไทรอยด์เป็นพิษอาจทำให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันสูง แต่ไทรอยด์ต่ำทำให้หัวใจเต้นช้าลง หรือความดันต่ำครับ สี่ กระทบต่อระบบอื่นๆ เช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง ประจำเดือนมาไม่ปกติในคุณผู้หญิง รวมถึงบางคนอาจจะมีร้อนๆ หนาวๆ แบบผิดปกติครับ ใครเป็นไทรอยด์แล้วมีอาการไหนอยู่บ้าง ลองคอมเมนต์อาการที่เป็นอยู่มาได้นะครับ